เคยเป็นกันไหมครับ เวลาคุยกับ AI แล้วได้คำตอบที่มันยังไม่ค่อยโดนใจ เอาละครับ ในตอนนี้เราจะมาดูกันว่าจะ up level การคุยกับ AI กันยังไง จากแค่การถามคำถามธรรมดาธรรมดา ไปสู่การสร้าง prompt ที่ทรงพลัง เพื่อดึงศักยภาพของ AI ออกมาให้สุดๆ ไปเลย ไปเริ่มกันเลยครับ ใช่เลยครับ หลายคนน่าจะเคยเจอปัญหาเดียวกัน คือคำตอบที่ได้จาก AI ไม่ว่าจะ ChatGPT หรือ Gemini มันรู้สึกแบนๆ จืดๆ ไปหน่อยใช่ไหมครับ เหมือนมันยังไม่สุด ซึ่งปัญหานี้เนี่ยไม่ได้มีแค่เราที่เจอนะครับ แต่ข่าวดีก็คือมันมีทางแก้ และนี่แหละครับ คือชุดเครื่องมือหรือ AI Toolkit 4 อย่าง ที่จะมาเปลี่ยนวิธีการใช้ AI ของเราไปเลย อันแรกเลยนะ เราจะสอนให้ AI คิดแบบมีเหตุผลมากขึ้น จากนั้นจะเปลี่ยนมันให้เป็นบรรณาธิการตรวจงานของตัวเอง ต่อด้วยการสร้าง AI ส่วนตัวขึ้นมา และสุดท้ายเด็ดสุด คือการให้ AI ช่วยเราสร้าง prompt ที่ perfect ที่สุดเองเลย โอเคครับ มาเริ่มที่เครื่องมือชิ้นแรกกันเลย นี่คือกุญแจดอกสำคัญเลยนะ ที่จะปลดล็อกให้ AI คิดวิเคราะห์อะไรต่างๆ ได้ลึกซึ้งกว่าเดิมเยอะเลย เทคนิคนี้เขาเรียกว่า chain of thought ครับ หรือถ้าแปลตรงๆ ก็คือห่วงโซ่ความคิด พูดยังไงก็คือเราจะสั่งให้ AI คิดเป็น step step ก่อนที่จะตอบออกมานะครับ วิธีนี้เนี่ยจะช่วยให้ AI จัดการกับคำถามยากๆ หรือซับซ้อนได้ดีขึ้นแบบเห็นๆเลย มันก็เหมือนเวลาที่เราแก้โจทย์ยากๆ เราก็ต้องค่อยๆ คิดทีละขั้นทีละตอนใช่ไหมครับ หลักการเดียวกันเลย แล้ววิธีใช้เนี่ยบอกเลยว่าง่ายแบบไม่น่าเชื่อ แค่พิมพ์คำถามที่เราอยากรู้ลงไป แล้วก็เพิ่มคำสั่งง่ายๆ ต่อท้ายไปว่าให้คิดเป็นขั้นเป็นตอน หรืออธิบายเหตุผลด้วย แค่นี้เองครับ แค่คำสั่งสั้นๆ แค่นี้แหละ แต่ผลลัพธ์ที่ได้โดยเฉพาะกับคำถามที่ต้องวิเคราะห์ลึกๆเนี่ยต่างกันคนละเรื่องเลย ถ้าจะให้อุปมาอุปไมยนะครับ มันก็เหมือนกับตอนเราทำข้อสอบเลข แล้วอาจารย์บอกว่าให้แสดงวิธีทำด้วยนั่นแหละครับ คือเราไม่ได้อยากได้แค่คำตอบสุดท้าย แต่เราอยากเห็นด้วยว่า AI มันคิดมายังไง ถึงได้คำตอบนี้มา ซึ่งมันเจ๋งมาก เอาละครับนั่นคือเทคนิคแรก ทีนี้มาดูกันต่อที่เทคนิคที่ 2 เทคนิคนี้จะเปลี่ยน AI ให้กลายเป็นเหมือนบรรณาธิการส่วนตัวของเราเลยครับ ที่จะคอยช่วยเช็ค ปรับปรุงคุณภาพ และความถูกต้องของงานที่ตัวมันเองสร้างขึ้นมา ซึ่งมันทำได้ดีอย่างน่าทึ่งเลยนะ เทคนิคนี้มีชื่อว่า self refinement ครับ แปลไทยก็คือการขัดเกลาตัวเอง หลักการก็คือเราจะสั่งให้ AI ช่วยตรวจทาน วิจารณ์ หรือแม้กระทั่งปรับแก้คำตอบของตัวมันเองอีกที มันเหมือนมี QC หรือผู้เชี่ยวชาญมาคอยตรวจงานให้อีกรอบหนึ่งเลยครับทำให้ผลลัพธ์ที่เราได้เนี่ยไม่ใช่แค่ draft แรก แต่เป็นงานที่ผ่านการ proof มาแล้ว แล้วทำยังไงง่าย ๆ เลยครับ พอเราได้คำตอบแรกจาก AI มาปุ๊บ เราก็แค่พิมพ์ตามไปว่าช่วยทบทวนและแก้ไขคำตอบนี้ให้หน่อย แต่ถ้าอยากให้โปรขึ้นไปอีกนะ เราสามารถกำหนดบทบาทให้มันได้ด้วย คือสั่งให้มันสวมบทบาทเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นๆ ไปเลย เพื่อมาตรวจคำตอบของตัวเอง
ลองนึกภาพตามนะครับ สมมติเราให้มันร่างสัญญามาแล้วเราก็สั่งต่อไปเลยว่า โอเค ในบทบาทของทนายความ ลองดูซิว่าในสัญญานี้มีช่องโหว่หรือความเสี่ยงตรงไหนบ้าง โห แค่นี้แหละครับ การกำหนดบทบาทที่ชัดเป๊ะแบบนี้ มันจะปลดล็อกการวิเคราะห์ในมุมที่เราอาจจะคิดไม่ถึงมาก่อนเลย สุดยอดมาก
ผ่านไป 2 เทคนิคแล้วนะครับ มาถึงเทคนิคที่ 3 กันบ้าง เทคนิคนี้คือการอัปเกรด AI จากเครื่องมือทั่วๆไป ให้กลายเป็นผู้ช่วยส่วนตัวที่ออกแบบมาเพื่อเราโดยเฉพาะเลย เคยอยากให้ AI มันจำเรื่องของเราได้ไหมครับ ฟีเจอร์ที่เรียกว่า AI Memory นี่แหละคือคำตอบ มันคือความสามารถที่เราจะสอนให้ AI จดจำข้อมูลเกี่ยวกับตัวเราได้ เช่น สไตล์การเขียนที่เราชอบ โทนเสียงที่เราใช้ หรือข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับงานของเรา เพื่อที่ว่าครั้งหน้าพอเราคุยกับมันอีก มันก็จะให้คำตอบที่รู้ใจเรามากขึ้น ซึ่งนี่แหละครับคือหัวใจสำคัญเลยของการทำงานกับ AI ในระยะยาวให้ work สุดๆ ลองดูในตารางนี้นะครับ จะเห็นเลยว่า AI เจ้าใหญ่ ๆ ตอนนี้มีฟีเจอร์นี้กันหมดแล้ว อย่าง ChatGPT ก็จะมีที่เรียกว่า Customize หรือ Memories ส่วนตัว Plus ก็จะมี GPTs ที่ให้เราสร้าง AI เฉพาะทางได้เลย ฝั่ง Google Gemini ก็มี Gems หรืออย่าง MS 365 Copilot ก็มี Agent คือชื่อเรียกอาจจะต่างกันไปบ้างนะครับ แต่คอนเซปต์หลักเหมือนกันเป๊ะเลย คือการทำให้ AI เป็นของเรามากขึ้นทำงานเพื่อเราได้ดีขึ้น และแล้วก็มาถึงเทคนิคสุดท้ายครับ ซึ่งผมว่าอันนี้ล้ำที่สุดแล้วครับ มันคือการพลิกเกมเลยครับ จากที่เราต้องคิด prompt ให้ AI กลายเป็นให้ AI มาช่วยเราคิด prompt แทน เทคนิคนี้เรียกว่า Prompt Builder ครับ ปัญหาคลาสสิกอย่างหนึ่งคือบางทีเราก็ไม่รู้ว่าจะต้องบอกข้อมูลอะไรกับ AI บ้างใช่ไหมครับ เทคนิคนี้แก้ปัญหานั้นเลย คือแทนที่เราจะเดา เราจะสั่งให้ AI สวมบทเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการตั้งคำถามซะเลย และให้มันนั่นแหละมาเป็นฝ่ายถามเรากลับทีละข้อๆ เพื่อดึงข้อมูลที่จำเป็นทั้งหมดออกมา เพื่อที่จะสร้าง prompt สุดท้ายที่สมบูรณ์แบบที่สุดร่วมกัน แล้วนี่คือ prompt เริ่มต้นที่ต้องจำไว้เลยครับ ทรงพลังมากๆ เราแค่บอกเป้าหมายของเราไปกว้างๆก่อน แล้วก็สั่งให้มันรับบทเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการตั้งคำถาม แล้วถามคำถามฉันทีละข้อ เพื่อรวบรวมข้อมูลสำหรับสร้าง prompt ที่ดีที่สุด แค่นี้เลยครับ มันจะเปลี่ยนจากการสั่งงานข้างเดียว ไปเป็นการทำงานร่วมกันทันที อ่ะมาดูตัวอย่างกันดีกว่าจะได้เห็นภาพชัดๆ สมมุติว่าเราเริ่มต้นด้วยเป้าหมายของเรา เราก็พิมพ์ไปเลยว่า ฉันอยากเขียนแผนธุรกิจร้านกาแฟร้านใหม่ พอเราส่งไปปุ๊บ AI ก็จะสวมบทบาททันทีเลยครับ แล้วถามกลับมาเลยเช่น เยี่ยมเลยครับ เพื่อเริ่มต้น กลุ่มลูกค้าเป้าหมายของร้านกาแฟนี้คือใครครับ เห็นไหมครับ จากเป้าหมายกว้างๆ AI กำลังช่วยเราเจาะลึกลงไปในรายละเอียดแล้ว วิธีนี้มันเจ๋งตรงที่ว่ามันเปลี่ยน AI ให้กลายเป็นเหมือนนักวางกลยุทธ์คู่ใจเลยนะ ที่คอยมาช่วยเราตั้งหลัก คิดวางแผนการโจมตี ก่อนที่จะลงมือทำจริงซะอีก เอาล่ะครับ มาถึงตรงนี้ก็น่าจะพอเห็นภาพกันแล้วว่า เทคนิคทั้ง 4 อย่างที่เราคุยกันมาเนี่ย มันมีพลังที่จะเปลี่ยนวิธีที่เราทำงานกับ AI ไปได้แบบพลิกฝ่ามือเลย เรามาทบทวนชุดเครื่องมือเทพๆของเรากันอีกทีนะครับ 1. Chain of Thought ทำให้ AI คิดลึกขึ้น 2. Self Refinement เพื่อให้ได้งานคุณภาพสูงสุด 3. AI Memory สำหรับสร้างผู้ช่วยที่รู้ใจเราจริงๆ และ 4. Prompt Builder ให้ AI ช่วยเราสร้าง Prompts ที่สมบูรณ์แบบที่สุด ครบเลย ดังนั้นครับ หัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดนี้ก็คืออะไรครับ มันคือการเปลี่ยนบทบาทของเราจากเดิมที่เป็นแค่ผู้ถาม แล้วรอรับคำตอบ ไปสู่การเป็นผู้นำทางบทสนทนา ที่สามารถควบคุมและชี้นำ AI ได้อย่างเชี่ยวชาญ ซึ่งเรื่องนี้มันไปไกลกว่าแค่การเขียน prompt ให้ดีขึ้นนะครับ แต่มันคือการสร้างนิยามใหม่ให้กับการทำงานร่วมกัน ระหว่างคนกับ AI เลยทีเดียว และสุดท้ายผมอยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ให้ทุกคนได้กลับไปคิดกันดูนะครับว่า ในเมื่อตอนนี้เรามีเครื่องมือที่ทรงพลังขนาดนี้อยู่ในมือแล้วคำถามใหม่ๆ หรือความเป็นไปได้ใหม่ๆ ที่เราจะไปสร้างสรรค์กับมัน คืออะไร